เอาล่ะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าสู่ช่องของ Gorroainor เฮ้ยจะลงอะไรขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยกลับมาก่อน อ่ะแล้วคุณก็อยู่กับตัวละคร ตัวละครอะไรคะ ตัวละครน้องยุ้ยค่ะ น้องยุ้ย เอ๊ะน้องยุ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็กระทืบพวกเราเละอีกหรอก เอ๊ะแต่ยุ้ยคนนี้ไม่ได้เหมือนยุ้ยคนอื่นนะไม่ได้โหดขนาดนั้นอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวก็มาเคาะประตูหน้าบ้านขอเงิน20 บาทบ้าง30 บาทบ้าง40 บาทบ้าง โอ้โหยืมเป็นว่าเละเทะเลยให้ทำไงเนี่ย ก็ต้องทำใจสิคะ เอ้ยลงไม่เป็นเอ้าทำไมอ่ะ ยุ่งแล้วงานเนี้ยเอ้ย ลมถึกๆก็มีไม่เอานั่นแหละกดโตโลมาปุ๊บเอาเปลี่ยนเป็นเฮเลน โอ้โหเหนื่อยใจ เอาไม่ใช่นี่เปลี่ยนเป็นอาหมิงนี่โอ้โหอาหมิงก็ยังช่วยได้อาหมิงมาช่วยเราเร็ว อาหมิงก็หายไปนานแล้วนะอาหมิงเพิ่งกลับมานี่ แล้วลือเป็นยังไงบ้างล่ะยุ้ยเอ้ย
10 วินาที
ยุ้ยสบายดีค่ะอาหมิงและอาหมิงคิดว่า อาหมิงจะช่วยอะไรหนูได้บ้างคะโอ้ยเดี๋ยวว่าจะไป support ให้ลือได้กินทุกตัวเลย จริงเหรอคะจริงสิอ้วไม่เคยพูดเล่นอ้วพูดจริงนะ โอ้โหงั้นก็ดีเลยค่ะหนูจะจัดการพวกมันให้หมด โอ้ยเลิกบรรยายสักทีเถอะพูดถึงความรู้สึกในเกมนี้บ้างนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ยลำบากจะตายอยู่แล้วนี่ ก็ดูสิ อะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเมดสองโอ้โหเอาแรดมาออฟ นี่นิยมทำอย่างนี้แล้วเหรอและแรงขนาดนี้แล้วยังนิยมทำแบบนี้เหรอเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยเพิ่งเคยเจอ เที่ยวนัทก็เพิ่งเห็นแหละว่าตรงข้ามมีเมดสองตัว โอ้ยงานนี้ก็อร่อยนาคอสและแหลมๆเลยใช่ไหมนาคอส <laughs> อร่อยแน่นอนนาคอสชอบ ยุ้ย ช่วยดูกลางให้ด้วยนะ ได้เลยเดี๋ยวเราดูให้ นี่เห็นไหมอาหมิงบอกแล้วอาหมิงไม่เคยทิ้งหรือเอาแล้วไปไหนอะ
Born to rule.
ใจเย็นเดี๋ยวอ้วนจะช่วยลือแต่ลือใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง ได้ค่ะหนูเชื่อใจอยู่แล้วล่ะค่ะ นี่ดูนะลือดูนี่เห็นไหมลือเห็นไหม ลือดูร้อนนะ ร้อนตรงไหนคะ ร้อนตรงนี้ไง ไม่เห็น มีไหนมัน นี่เต็มเต็มเลยโอ้ยอีกี้เด็กสกอยเกือบไม่รอดเลยอ่ะโอ้ยอีกี้เอ้ยอีกี้
Imperial Palace
ปลาไข่เน่าอยู่นั่นแหละเหม็นก็เหม็นรู้ว่าป
far from glamorous.
ลามาให้โดนยังไงก็ตายอยู่ดี ใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งพูดนะ ฝั่งเราอาจจะแพ้เอาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย โอ้โหเฟรชบอร์ดทาร่ายังไม่รอดเลย เห็นไหมอาหมิงบอกแล้วอาหมิงช่วยทุกคนได้พวกลือเห็นไหมเห็นแล้วค่ะ นี่ไปไหนอ่ะหืม อาจจะมีอะไรแปลกๆหน่อยนะคะ ก็คิดว่า อาหมิงช่วยแล้วเห็นไหมขออภัยนะคะเสียงหายเสียงขาดแป๊บหนึ่งค่ะ เอ๊ะลิเตอร์ต้องการช่วยไหมคะ รีบมาเลยอย่ารอเฮ้ยเร็วๆ เฮ้ย เดินช้าๆได้ แม่คนงามเดินช้าจังเลย อีกี้เด็กสกอยปลาไข่เน่าปลาไข่เน่านี่เนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยอย่าปลาดอกใส่ที่อย่างนี้ก็เจ็บสิเฮ้ยปลาไข่เน่าอะไรเห็นแวบๆนี่เหรอนี่เอาไปกินก่อนเลย
Admired by all
นี่เห็นนะเห็นนะเห็นแล้วก็ว้าโอ้โห เบาๆหน่อยก็ได้ปลาไข่เนี่ยก็โดนก็เจ็บเหมือนกันนะ โดนส้นสูงก็เจ็บเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่ไม่เจ็บ หรอ
Imminent.
แล้วบังอาจปลาไข่เน่าใส่ฉันเหรอ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะปาแต่มันโดนไปเรื่อยๆโอ้โหนี่ก็ ปล่อยจังไม่หยุดสักทีเนี่ย ลาลาลา นี่ ultimate จะมาแล้วนะมาแล้วล่ะ ultimate มาแล้ว ช่วยนาคอสตีมังกรก่อนดีกว่า ใช่ไหมนาคอส ใช่ตีมังกรด้วยกันนี่แหละรีบช่วยกันตีเร็วๆเดี๋ยวมันจะมาขโมยเอา คงไม่ได้หรอก เพราะนาคอสได้อยู่แล้ว พูดถูก นาคอสฟาร์มเร็วจะตาย ทำอะไรน่ะเห็นนะอีกกี้ แหมบังอับปลาไข่เฮ้ยเจ็บเจ็บ สลิมทำอะไรเฮ้ย flicker โยกก่อน flicker โยกสลิมก่อนเลย อ้าวตายอีกแล้วเหรอทาร่า เข้าใจความรู้สึกของฝั่งตรงข้ามนะครับยังไงผมก็เข้าใจ รู้ว่าลำบากแค่ไหนกับ การเลือกตัวมาแล้วไม่สนใจ คือไม่สนใจทีมโอ้อยากเล่นอะไรก็เล่น เอาเลยเต็มที่เลยนะฝั่งตรงข้าม ขอดาวนี้เลยละกัน เอาทำไมหลุดพูดอย่างนั้นน่ะตัวละครยุ้ยเยอะตอนนี้ไม่สนใจแล้วใช่ไหม ไม่แล้วไม่อยากพากแล้วตอนเนี้ยอยากเอาความมันว่าฝั่งตรงข้ามจะทำยังไงนะ โอ้ยเป็นผมกดยอมแพ้ไปแล้วเนี่ย ใจเย็นๆสิเรามีโอกาสสู้ได้อยู่เอ้ยมีโอกาสก็บ้าละ แรด
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
offlane โอ้โห ตายยับยับ บอกเลย
It is but an open room surrounded by sharks.
เงี้ยก็ ตายยังเขียด ตุยอย่างเดียวเลยงานนี้เห็นไหมบอกแล้วตุย ตุยจริงแต่ได้นาคอสมาเว้ย เอาปากแซบนะเราฮะฝั่งตรงข้ามปากแซบนะ เอาอีกไหมล่ะฮะ เอ้ย มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่สิ อิกกี้มาใกล้ๆนี่ปลาไข่เน่าอยู่นั่นแหละเหม็น
My destiny and
แน่ทาร่าไปไหน ทาร่าคิดจะหนีเหรอไม่ให้หนีหรอกนี่แน่ เออ ทาร่าหนีไม่ได้เลยยังไงก็หนีไปก็ตายเท่านั้นแหละ ว่าไงนะปลาไข่เน่าอีกแล้วเหรอฮะ นี่เอาไปกินซะโอ้ยเจ็บจังเลย นี่แน่ นี่ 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 นี่แน่นี่ โอ้ยทำไมตีมันตายยากจังวะคลิปเนี่ย นี่แน่ ตายเต็มตุบตายอีกแล้วไม่น่ารอด นี่มวยเหรอนี่มวยเหรอนี่เอาไปกินซะ
Open room surrounded by sharks.
เป็นยังไงล่ะมวย เฮ้ยเฮ้ยหมัดเกี้ยงควายโดนเต็มเต็มฮ่าฮ่ายุยโดนแล้ว เฮ้ยเบื่อเหลือเกินนะเนี่ย แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็เบื่อเหมือนกันแหละตอนเนี้ยแรดมันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย เอามาทำไมครับไม่มีประโยชน์เลยแรดเนี่ยโห
Born to rule. This is
เอาละค่ะตอนนี้แหละจะลุยแล้วนะ นี่เนี่ยปาไปหนึ่งทีนี่ไม่โดนเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ เด็กสกอยเหรอ คิดว่าจะทำอะไรได้ล่ะเด็กสกอย จะคิดว่าเธอจะทำฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทาง นี่ไอ้ตายเต็มตุ๊บเมื่อกี้บังอาจปาหอกใส่ฉันเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโทษโทษตายตึบตุบคือกระต่ายเป็นกระต่ายดีนะ ทำไมน้ำเสียงผิดเปลี่ยนไปแปลกๆกระต่ายดีนะ ทำไมเปลี่ยนอ้าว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 โกรธยอมซะแล้วอ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้เข้าใจความรู้สึกของฝั่งตรงข้ามครับตอนนี้ โอ้ย คุณผู้ชม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตพูดถึงฝั่งตรงข้ามนะครับวันหลังจะดับตัว ดับให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่เลือกตัวมาอย่างนั้น ลำบากเพื่อนๆทุกคนที่ต้องแบก ไม่รู้นะครับใครเลือกก่อน แต่ก็ บอกตามตรงนะ ลำบากเพื่อนตรงข้ามมากเลยรู้หรือเปล่า เพื่อนต้องแบกอะเพื่อนเหนื่อย ยังไงก็ คนที่ผ่านดูคลิปนี้นะครับ และเล่น ROV อยู่ก็อย่าเลือกตัวเหมือนตรงนี้ฮะไม่พอมาหลอด AFK ด้วยโอ้โห ไม่น่าละฝั่งเขาถึงเล่นกันไม่ได้ละ แค่สองตัวนั้นก็ยุ่งแล้วมาหลอดก็คงบอกไม่ไหวแล้วเนี่ย